วันพฤหัสบดีนะคำพูดคำจานะ จะเต็มไปด้วยหลักการเต็มไปด้วยความรู้ เวลาที่เราอ่ะฟังใครพูดนะเรามีความรู้สึกว่า มันจริงฮะมันโดนฮะ เถียงเขาไม่ออกฮะ ชอบไม่ชอบก็ไม่รู้นะ แต่ก็ต้องมีความรู้สึกว่า ต้องรับฟังเขาไว้แล้วอย่างน้อยที่สุดเลย เราก็เอา ไปคิดอีกทีนึง เพราะอะไรเพราะคำพูดคนเกิดพฤหัสบดีนั้นนะมันจะถูกกลั่นกรองอ่ะ เหมือนกับว่าสกัดมาอย่างเข้มข้นแล้ว การที่พฤหัสบดีจะพูดอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะมีข้อมูลที่อยู่เบื้องหลัง มันจะมีการทำวิจัยการเตรียมตัวการเรียงลำดับขั้นตอนเมื่อพูดออกมาแล้วคนจะค่อยๆเข้าใจทีละลำดับ ที่สำคัญก็คือ พอพระฤหัสบดีพูดเสร็จอ่ะ เขามักจะทิ้งข้อคิดบางอย่างเอาไว้ ทิ้งข้อมูลบางอย่างเอาไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่บางคนอาจจะผมไม่เคยได้ยินอย่างนี้มาก่อนเลย จึงเกิดความรู้สึกทึ่ง นับถือ เชื่อถือ แล้วในที่สุดก็ มีความรู้สึกว่า อยากจะฟังเขาพูดอีกเรื่อยๆเรานึกถึงคำพูดของ ครูบาอาจารย์ของผู้หลักผู้ใหญ่ของบุคคลที่น่าเคารพที่ติดตาตรึงใจเรามาตั้งแต่เด็กทำนองนี้ ส่วนมากเลยอ่ะจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของคนที่เกิดพฤหัสบดีมาก เพราะอะไรเพราะคนพฤหัสบดีนั้นเวลาพูดอะไรยึดถือความจริง ยึดถือหลักการ ยึดถือ สิ่งที่มันจะพูดแล้วเกิดประโยชน์ไง มันจึงกลายเป็นว่า พอพระฤหัสบดีพูดอะไรขึ้นมาใช่ไหม มันน่าเชื่อไปหมด ดังนั้นคนเกิดพฤหัสบดีถ้าเกิดว่าจะพูดเพื่อการค้าขาย ข้อมูลโอ้โหสถิติมาเป็นแถบเลยนะจากการวิจัยพบว่ามีนะคุณสมบัติดังนี้ดังนี้ มีการ ทดสอบซ้ำมีผลการวิจัยและเป็นที่ยอมรับ จากหน่วยงานองค์กรบุคคลที่มีชื่อเสียงตึงตึงตึงมาทำให้รู้สึกว่าโอ้โห ต้องเชื่อเขาละ เขามีอะไรมายืนยันครบถ้วนจริงๆดังนั้นจะขายอะไรล่ะซื้อหมดเลยเพราะรู้สึกว่าน่าเชื่อถือ ถ้าพระหัสบดีเนี่ย จะ เหมือนกับ หาเหตุผลเนี่ย มาทำให้เราอ่ะต้องยอมรับให้ได้ เราอาจจะมีความรู้สึกว่างงๆ ว่ามันมีแบบนี้ได้หรอ เราจำเป็นต้อง รู้สิ่งนี้ได้หรอแล้วสุดท้ายมันดีมันจริง สุดท้ายก็อะไรถ้าเกิดคนพฤหัสบดีจะ ค้าขายอะไรก็แล้วแต่มันทำให้คนมีความรู้สึกว่า มันดีนะ ที่ได้รู้สิ่งนี้ แล้วมันจำเป็นนะที่ต้องมีเพิ่งรู้ว่าจำเป็นแล้วสุดท้ายก็อยากที่จะซื้อจะขายด้วยเห็นไหมถ้าเกิดใช้ในการเจรจาค้าขายคนพฤหัสบดีก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เต็มไปด้วยความน่าเชื่อถือแล้วก็มีเหตุผลที่จะบอกลูกค้าได้ว่าอันไหนดี ควรต้องทำอะไรเพราะอะไร ถึงแม้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายฟังดูแล้วมันก็รู้สึกมันได้ความรู้ดีนี่แหละคือคำพูดคำจาที่ทรงคุณภาพของคนที่เกิดพฤหัสบดี ถ้าพฤหัสบดีจะ พูดเพื่อความรักความสัมพันธ์ล่ะ มันก็เต็มไปด้วย เหตุผล ในการที่ ควรจะเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตคล้ายๆกับว่า คนที่เกิดพฤหัสบดีนะเขาจะมี การ วางแผนชีวิตมองการไกลเป็นผู้ใหญ่เกินตัวตั้งแต่วัยต้นที่อยากจะมีคู่ก็คิดไปถึงอนาคตในบั้นปลายแล้วนั้นใครที่ ได้พูดได้คุยเขาก็จะเห็นแผนชีวิต ก็จะเห็นอนาคตร่วมกัน กับเขาแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาจนในที่สุดเนี่ยเขาก็มีความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาค้าขายหรือว่าความรักความสัมพันธ์ได้ดังนั้นพระสัปดีจงใช้คุณสมบัติข้อนี้แล้วก็ตอกย้ำแล้วก็ฝึกฝนให้ดียิ่งขึ้นไป อยากเสริมพลังคำพูดคำจาให้พกพาเอาวัตถุมงคลที่อาจารย์เนี่ยปลุกเสกเอาไว้นะ เพื่อทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ ได้ ครอบครองใจของคน ได้ใช้คำพูดที่มีข้อมูลที่มีความรู้ที่มีคุณภาพของเราเนี่ยในการที่จะเผยแพร่ออกไปให้คนเขาได้รับนะสิ่งที่เป็นสาระสำคัญจริงๆ แล้วเขาก็จะได้ใช้ ความ ที่เขาได้ประโยชน์นั้นนะตอบแทนกลับเรามาไม่ว่าจะเป็นให้เงินให้ใจแล้วก็ให้ความสำเร็จของเราดังนั้นขอให้ได้ใช้คุณสมบัตินี้นะพระสัปดี